ป้อนข้าวครั้งแรกนี่ มาดูม่อนจอนกินข้าวม่อนแจมกินข้าวอาปากมาทางนี้ก่อนไม่ไม่ไม่อย่าไปใกล้
หนึ่งสอง หอมหอมเอาโทรศัพท์ออกก่อน
อ้าวนี่
อื ม
อารมณ์ดีจังเลย
อืม
เอ้ยยิ้มหวานกินข้าวครั้งแรก โอ้โหอ้าปากเอาเลย
โอ้โห โอ้โห
ตายแล้วตายแล้วอุ้ย
อืมเอ้ยเก่งมากเลยเอ้ยแล้วเขาก็ดีใจนะ
เก่งมากครับ อ่ะ กินน้ำครับ
อ่ะหนึ่งสองโอ้โห
อือหืออ้าปากเอาเลยครับ โอ้โห
อืมโอ้โหมีพลังเลย
ยเก่ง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 อื้อหือเก่งมากเก่งมาก
อ้าปากคอยเหรอ
หนึ่ง
เอา
อื้อหือ
อ้าปากเอาเลยโอ้โหหมับหมับหมับเลย
กลืนอ่ะ แล้วกลืนด้วยอ่ะ
ใช่อ๋อเก่งจังเลยล่ะเพราะว่าอยากกินข้าวเหรอลูกโอ้ตายแล้วอื้อหือน้ำก็กินเป็นอีกต่างหาก
โอ้ ย ดีใจเอ้
ข้าวละเอียดไหมเนี่ย
ย
เฮ้ย
นะ
อารมณ์ดีด้วย
เอ้ย
อ้ำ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 อ๋ออ้าปากเอาต่างหากอ่ะหมาโอ้โห
เอ้ยกินกล้วยแล้ว
ไม่ธรรมดาจริง
เออ
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาครับ
เอาละเอียดละเอียดละเอียดนะอืม
อู้ละเอียดมากเลยครับ
อื ม
ปั่นจนละเอียดเลยครับ โอ้เก่งจังเลย
เนี่ยแบบละเอียดเลย
อิ่มยัง
หนึ่งสองสาม
อ้าว
อ้ายอ้าปากเอาเลยอะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวใครทำให้น้อยหน่อย
ไม่คายกลืนไปหมดแล้วอะไม่มีคายเลย
ไม่มีใครเลย
เช็ดปากหน่อยลูก เช็ดปากหน่อยนะครับ
หนูเก่งมากเลยลูก เอาวางไว้ อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ
อาปากค่รับอาปากครับ
ง
อื
อืมมันเขาก็กินด้วยเนาะ
ม อืม เก่งจังเลยแล้วลูกฮะอ่ะเด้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 
อ่ะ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 
อือหือ
เก่งเก่งเก่ง
โอ้โห
โอ้ยช้อนหนึ่งจะหมดละ
อาปากอาปากครับโอ้ย <laughs> อารมณ์ดี กินข้าว โอ้โห ครั้งแรกกินข้าวครับ เด็กน้อยกินข้าวมันจำกินข้าวโอ้กินข้าวแล้วก็น้ำนะครับ กินข้าวแล้วก็น้ำนะครับ ข้าวก่อนนะครับ แล้วก็น้ำตามนะครับ จะได้ไม่ติดคอลูกอาปากครับอาปากอาปากอาปากโอ้โหอาปากเอาเลยไอ้เดี๋ยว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 โอ้หมดเลยเลย
ดูเขาดูเขาดูเขา
อืม
หนึ่งสองสามอ้า
อาปากครับอาปาก
มอ่ะอ่ะอ้าม
อ้ำเก่งจังเลยลูกอาเก่งครับ
เอ้ย
ตาน้ำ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 
เอ้ยกินข้าวคำน้ำคำอะน้ำอะไรนะฮะ
น้ำเปล่าเหรอ
เรียกเรียกปับปับปับเอ้ยดีใจ
โอ้โห
เออดีใจ
ดีใจ
ดีใจ
เออมันมันไม่ต้องเอามือเอามือหาอะไรกินแล้วอ่ะอ่ะฮะ
อื้อหือ
เออ
เอ้ย
อืม
เออ
ยิ้มหวานให้ข้าวหอม
เอา
ใกล้จะหมดแล้วลูก
อื
อืม
มเก่งจังเลยอะ
โอ้
เฮ้ยเก่งมากเลยครับ
คายไหมไม่คายขึ้นลงคอมา
ไม่คายเลยกลืนหมดเลย
ไม่มีเลยกลืนหมดครับ
กินดีๆกินดี
จะหมดแล้ว
เก่งมาก
ๆนมนมเพื่อน
ช้อนเดียวอืมเฮ้ยอ้าย
อืมมัน
ทำไมหน้านี่ขาด
เก่งจังเลย
ได้จะสอน โอ้โหแม่
โอ้โห
เล่นกันแหละ
โอ้โห
ที่มีไหม
มัม
อา
อ่ะ
มัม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 
ปากครับ
อันนี้อะไรลูกอ่ะ
เอ้ย
หลุดหลุด
เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ
อืม อืม
โอ้โห
โอ้โห
ย
อื้อหือ
ไอ้เฮ้ย
รู้รสแล้วรู้รสแล้ว
ใกล้จะหมดแล้ว
อาปากครับอืมอ้ำมายิ้มหวาน
โอ้ย กินก่อนลูกแล้วค่อยยิ้ม
เอ้ ยยิ้มหวาน อ้ำมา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 
กินไปยิ้มไป
มามามายังยังค่อยๆกลืน
ค่อยๆกลืน
น้ำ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 ครับน้ำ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 โอ้ยสดน้ำครับ
น้ำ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  อืมซดน้ำซุป
อื
โอ้โห
มอร่อยจังเลยครับ
ซดน้ำซุป
อ้ำโอ้โดนจมูกด้วยครับเอ้ยอ่ะ
โอ้โห
หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ
เก่งมากครับ อื้อหืออะไรอะอร่อยจังเลยไอ้ยาเต็มจมูกเลยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเช็ดก่อนครับ อ่ะอ่ะหมดแล้วครับอืมคำเบลเลอร์เลยครับ <laughs> ยิ้มหวานอีกต่างหาก
อีกแล้วโอ้ย
ไอ้ยิ้มหวานอีกต่างหากอื้อหือดู
อื้อหืออื้อหือ
เออกลืนค่ะกลืนปั๊บปั๊บปั๊บเลยเออเก่งจังเว้ยหมดนี่ก็ช้อนหนึ่งแล้วน่ะ
ไม่ธรรมดา
โอ้โหเดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินอีกนะครับ
ทีนี้ละกลมบอกเลยมัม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 
โอ้
มัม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 
ยเก่งจังเลย
พี่ใหม่รู้ไหมว่าหนูจับไก่น้อย น่ารักมากแต่มันสั่น
เอ๊ะ
น่ารักมาก ตัว
โอ้ย
ขนนุ่มมาก
น่ารักมากเขาบอก
ตัวขนนุ่ม
พี่หอมเขาบอกน่ารักมากเขามอนเหรอ
ไก่น้อย
อืมของหนูมี มันโตแล้วไอตัวนั่นอะไอตัวนั่นมันโตแล้ว
โอ้โหหมดแล้วครับม่อน
แล้วมันก็ได้เป็นไก่ตัวโตมดแล้ว
เก่งมากเลย เกี้ยง อืมเก่งอะไรขนาดนี้
หมดแล้วลูก
โอ้โห
อิ่มไหม พอแล้วลูกแค่นี้พอก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยส่งช้อน กินได้แล้ว
สดน้ำซุป อือหือ อื้อหือ อื้อ อแซ่บ
เอาพอ
หวาย
เอาพอแล้วเก่งมาก โอ้ หมดถ้วยเลยครับ อือหือเก่ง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 อ่ะเก่งจังเลยครับ
โอ้โห เก่งครับ อืมหมด
อาวันจำเก่งจังเลยครั
หมดแล้วค่ะ
บ